ข้างในอยู่ด้านบนนะ
นี่ค่ะเพิ่งกลับมา
ได้ไหม
ทำงานให้เร็วๆหน่อย
แต่งงานที่เก่งมากเลย แต่งงานเก่ง มากขึ้นเรื่อยๆ
เฟิร์นเราเข้าห้องน้ำข้างล่างนี่ก่อนนะ
ของพี่
ไปไหนนะ
ฟังจนจบแล้วคุณย่ามาด้วยปวดหลัง ที่ตรงนี้
เพราะว่า
คุณพ่อมา เนี่ยหลานนั่งอยู่ตรงนู้นเลยย่าผ่าตัดหลังแต่อยากมาฟัง
ใช่ค่ะ
พี่น่าไปปวดหรอก นี่เธอคุยกับพี่คิดแล้วจะไปบวช ร้อยแบบนี่12ค่ะ ไปแล้ว มาไปดูที่แล้วหนูเอาไปคืน
รู้สึกร่างกายไม่ค่อยไหวอยู่ทำงาน งาน เหนื่อย เรียนเราไม่ได้เยอะทำไหว ป่วยกันหมดทุกคน
ได้ยังเอามาเลย เดี๋ยวไปแล้วนะ
วันที่4เดี๋ยวเราค่อยคุยกันใช่ไหม
เนี่ยเสร็จแล้ว1 2 3 1กิ๊กหลบไปไหนหรอก1 2 1 2 3อ้าวสวยงามได้ไหม
นี่ขนาดเกรงใจนะ
โอ้โหอีกแล้ว อีกแล้วได้ตั้งเยอะนะ
นี่ได้เอามือถือมา
กล้องถ่ายหน่อย
กล้อง
เต็มแล้วถ่ายเลย
ถ่ายเลยถ่ายเลย
เมมเต็มจ้า เมมเต็มจ้าเราจะได้ถ่ายบ้างไหม
นะครับวันนี้เรามาเจอกันเนี่ยเพราะว่า มันเป็นเรื่องบุญกรรมที่ทำให้เรามาเจอกัน แล้วมันจะทำให้เราเนี่ยนะครับ ผมเชื่อว่าจะบรรลุธรรมกันได้นะครับ โดยไม่จำเป็นจะต้อง
ตั้งใจไม่ถ่ายให้ติดทะเบียนนี่แหละ
อ๋อถ่ายกันหน่อยอ่ะ สองคนสองคนยืนเลย ยืนเลยค่ะ
ร้อนร้อนร้อน
เกมเขา เกมมันนี่ก่อน
ขออนุญาตเข้าเฟรม ขออนุญาตเข้าเฟรมด้วยไป
โอเค ชิดกันหน่อยค่ะชิดกันหน่อยค่ะ โอเคนะโอเคนะมองกล้องนี้ค่ะหนึ่งสองดีงามอีกนะคะหนึ่ง หนึ่งสอง หนึ่งสอง ค่ะรัวเลยค่ะ ก่อนเช็ครูปก่อน แสงแบบสุด โอ้โหเลย
ไม่ทัน
นี่22
แค่นี้พอ
อ๋อ หาไม่เจอสองคน
มีผ่านหรือไม่ผ่าน ก็คือไม่ผ่าน
เอาแบบไหนดี
ไม่ใช่อยู่เนี่ย
ไม่บอกว่าเป็นเราอ่ะ บอกครับ
ก็ยังกลัว
เฮ้ยบอกเขารู้หรือเปล่าว่าเป็นคนอยู่ โรงแรมที่ไหน รู้นะ
มันก็ยังกลัวอยู่เหรอ
โอ้ยถ้าเขาลิฟต์สัญญาณหายแน่เลยอ่ะไปเจอกันข้างบนนะ เดี๋ยวเราจะขึ้นไปที่ห้องประชุมกันต่อนะครับเดี๋ยวรอสักครู่หนึ่งอาจารย์ขึ้นลิฟต์นะ ตามทนายพัฒน์ไปนะฮะ